ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ กฎข้อห้ามของพรานล่าสัตว์ ที่ยึดถือมาแต่โบราณ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน เรื่องพวกนี้ควรจะเชื่อและไม่ลบหลู่ เช่น ไม่ยิงสัตว์ที่ท้อง หรือมีลูกอ่อนๆ ส่วนจะรู้ได้อย่างไรว่าสัตว์นั้นมีลูกหรือกำลังท้อง ต้องหัดสังเกตเอง เช่น ซูมกล้องส่องนกอยู่ แต่ที่ปากนก คาบแมลง หรือไส้เดือนไว้ตลอด ก็เดาได้เลยว่ามันหาอาหารเอาไปป้อนลูกอ่อนของมัน ยิงสัตว์ต้องยิงให้ตาย อย่าปล่อยไปขณะที่สัตว์บาดเจ็บอยู่ เพราะว่าจะเป็นอันตรายกับพรานคนอื่น ไม่พูดจาหยาบคายขณะออกล่า นั่งห้างกลางคืน ปวดขี้ปวดเยี่ยว ยังไงก็ห้ามลงจากห้างเด็ดขาด ถ้ามีคนมาเรียก หรือตามให้กลับบ้านก็ห้ามลง ต้องรอจนกว่ารุ่งเช้า บางก็กลัวเป็นเสือสมิง ผีป่าผีโป่ง ต้องโยนไฟให้คนที่มาเรียกจุดให้ดูก่อน ถ้าจุดไฟได้ก็ลงจากห้างได้ ถ้าไม่ยอมจุดไฟก็ยิงหัวได้เลย ไม่ยิงสัตว์มั่ว ประเภทคะนองปืน เจอตัวอะไรก็ยิงดะไปหมด ห้ามเผาป่าเพื่อให้หญ้าอ่อนระบาดขึ้นใหม่ และมาแอบซุ่มยิงเก้งกวางกระต่าย ห้ามทำปืนผูก เพราะเป็นอันตรายกับพรานอื่นๆ พรานเก่าๆ ตายกันมาก เพราะโดนปืนประเภทนี้ จากพรานรุ่นใหม่ ที่นำปืนไปผูกไว้ตามด่านสัตว์เดิน โดยฝืนกฎของพรานเก่าๆ พรานเก่าแทบสูญพันธุ์ ตายแล้วแถมถูกประณามจากชาวบ้านอีก ไม่มั่นใจในป่า อย่ายิง อาจจะเป็นพวกพรานด้วยกัน นั่งขี้หัวโผล่ๆในดงหญ้าคา หรือที่รกทึบ เพื่อความเป็นส่วนตัว มีประวัติพรานใหญ่ ตายคากองขี้ ก็เพราะโดนปืนจากพรานกรุง พวกนิยมส่องสัตว์กลางคืน ไม่ทิ้งขยะหรือของเหลือใช้ที่ไม่ใช่ของป่าไว้ในป่า หากจำเป็นจริงต้องกลบฝัง จะเห็นว่ามีมาแต่โบราณเลย อาจจะเป็นเรื่องกลิ่น ที่สัตว์จะกระสากลิ่นคนเราจากสิ่งของเร็วมาก ทำให้เตลิดหากินในป่าที่ลึกเข้าไปอีก ห้ามถ่มน้ำลายในป่า ต้องทำการข่มป่าด้วยการไหว้เจ้าที่ เจ้าป่าเจ้าเขาทุกครั้ง เมื่อออกล่าสัตว์ในพื้นที่นั้นๆ เช่น ไหว้ด้วยข้าว ยาเส้น หมาก พลู ที่เตรียมไป อยากยิงอยากได้อะไรก็ขอท่านไป เมื่อเอ่ยขอแล้ว ห้ามยิงสัตว์ที่ไม่ได้ขอเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะเกิดเภทภัย เช่นขอเก้งกวางแต่ไปยิงกระทิง ก็จะเกิดฝนฟ้าถึงพายุใหญ่ จนพรานอยู่ไม่ได้ หรือติดตามกระทิงที่ยิงไม่ได้ เผลอๆถูกฟ้าผ่าตายอีก เพราะไปทำผิดกฎที่ขอไว้ ห้ามทำห้างบนต้นไทร ห้ามนั่งห้างบนต้นไม้ที่มีรากโผล่ขึ้นมาบนผิวดินเด็ดขาด เพราะต้นไม้พวกนี้ เชื่อกันว่ามีผีหรือเจ้าที่สิงอยู่ ห้ามทำลูกห้างเกินจำนวน จำไม่ได้ว่าต้องใช้ไม้กี่ท่อนที่มาทำ แต่ห้ามถึง10ท่อนแน่ การนั่งห้างจึงได้ลำบากมาก เพราะมีกฎนี้อยู่ จะหาไม้มาทำเยอะๆ จะได้นั่งนอนรอแบบสบายๆอุรา ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ห้ามหลับบนห้างเด็ดขาด พรานบางคนนั่งหลับ แล้วโดนงูเหลือม งูหลาม เลื้อยขึ้นไปรัดก็มีเยอะแยะ เป็นตำนานเลยเรื่องพวกนี้ ห้ามนั่งห้างที่มียอดไม้ติดชิดกัน หรือกิ่งก้านใกล้ๆกัน เพราะงูเหลือม งูหลาม มันจะเข้ามาทางหัวพราน โดยการทิ้งตัวลงมารัดและเขมือบแบบตื่นๆเนี่ยแหละ เพื่อนพรานมารู้เรียกตอนเช้าก็ไม่เห็นแล้ว งูเอาไปย่อยแล้ว มีพรานหลายคนที่หายตัวสาบสูญไป จากบนห้าง การนั่งห้าง งูเหลือมงูหลาม คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับพรานที่ชอบเข้าป่าลึกๆ พรานเก่าแก่ชาวกะเหรี่ยงบางคน จะใช้เชือกกล้วยมาทำเป็นเข็มขัดและสร้อยคอ เวลาขึ้นนั่งห้าง งูเหลือมงูหลามจะแพ้ตะบะกลิ่นยางจากเปลือกของต้นกล้วยยิ่งแห้งยิ่งดี เคยอ่านเจอ งูเหลือมเขมือบกินพรานคาไว้ครึ่งตัว เพราะไปติดตรงเอวที่มีเชือกกล้วยผูกไว้ จะกลืนก็ไม่ได้ จะคายก็ไม่ออก เพราะถ้าสัมผัสกับเชือกแล้ว งูเหลือมงูหลามมันจะนิ่งเลยไม่ค่อยขยับตัว ตัวที่กินพรานเลยขยอกน้ำย่อยจากท้องให้ย้อนขึ้นมาที่ปาก เพื่อจะพยายามย่อยพราน และมีกลิ่นคาวคลุ้งไปหมด ห้ามนั่งบังไพรตามโป่งดิน บริเวณที่มีดินโป่ง ต้องหาต้นไม้ทำห้างอย่างเดียว พรานโบราณเชื่อเรื่องผีโป่งมาก ผีโป่งมีลักษณะเป็นลูกไฟกลมๆ ลอยไปลอยมา มีเสียงร้องกรีดแหลม เหมือนเสียงผู้หญิงหรือเด็กเล็ก ห้ามตั้งแคมป์ในบริเวณที่ใกล้แหล่งน้ำ เพราะช้างป่าจะมาเหยียบเอาได้ กินน้ำจากป่าต้องนำมาต้มก่อนทุกครั้ง เพราะต้องป้องกันเชื้อมาลาเรีย วันพระห้ามออกล่าเด็ดขาด ไม่ตีงูจงอาง เพราะกลัวคู่ของมัน ไม่นำลูกของสัตว์ป่ามาขาย ไม่ทำลายสัตว์ที่กำลังเป็นแม่ ห้ามมีเพศสัมพันธ์กันในป่า ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา